สำนักพระราชวังจัดพิธีบวงสรวงและตัดไม้จันทน์หอมค่ะ
วันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่มณฑลพิธีอุทยานแห่งชาติกุยบุรี จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงพระกรุณาโปรดเกล้า ให้พลอากาศเอกจารึกสนิทวงศ์ ณ อยุธยา นายทหารปฏิบัติการพิเศษ สำนักงานนายทหารปฏิบัติการพิเศษในพระองค์ เป็นประธานพิธีบวงสรวงและตัดไม้จันทน์หอม เพื่อใช้ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ในการนี้ นายฉัตรชัย ปิ่นเงิน หัวหน้างานโหรพราหมณ์ เป็นผู้อ่านโองการบวงสรวง โดยมีนายสุชาติ ชมกลิ่น รองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม นายพนมบุตรจันทรโชติ อธิบดีกรมศิลปากร นายอรรถพลเจริญชันษา อธิบดีกรมอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช นายสิทธิชัยสวัสดิ์แสน ผู้ว่าราชการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ รองผู้ว่าราชการจังหวัด หัวหน้าส่วนราชการและประชาชนจากทุกภาคส่วน ร่วมพิธี โดยพลอากาศเอกจารึกสนิทวงศ์ ณ อยุธยา ประธานในพิธี จุดเทียนเงินเทียนทองและธูปบนโต๊ะเครื่องบวงสรวง และปักธูปบริวารที่เครื่องสังเวย จากนั้นหัวหน้างานโหรพราหมณ์อ่านโองการบวงสรวง เจ้าพนักงานไขว้บัณเฑาะลั่นฆ้องเสร็จแล้ว พลอากาศเอกจารึกสนิทวงศ์ ณ อยุธยา ประธานในพิธี เดินไปยังต้นจันหอมต้นที่หนึ่ง ต้นที่สอง และต้นที่สาม หลังน้ำเทพมนต์ บริเวณต้นจันหอมและขวานสำหรับใช้ตัดต้นจันหอม ก่อนใช้ขวานฟันเป็นปฐมฤกษ์ โปรยดอกไม้บริเวณรอบต้นจันหอมและเครื่องสังเวยเป็นอันเสร็จพิธี และโอกาสนี้พลอากาศเอกจารึกสนิทวงศ์ ณ อยุธยาประธานในพิธี ได้ร่วมปลูกต้นกล้าจันหอมในผืนป่ากุยบุรีด้วย ทั้งนี้สำนักพระราชวังได้ร่วมกับกรมศิลปากรและอุทยานแห่งชาติสัตว์ป่าและพันธุ์พืช ดำเนินการสำรวจคัดเลือกต้นจันหอมที่ยืนต้นตายตามธรรมชาติจำนวน ยี่สิบ ต้น เพื่อใช้ในการจัดสร้างพระโกศไม้จันทน์และพระหีบไม้จันทน์ในงานพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวง และได้มีการประกอบพิธีบวงสรวงและตัดไม้จันหอมในวันนี้ จากนั้นจะมีการแปรรูปเพื่อส่งมอบให้กับสำนักช่างสิบหมู่กรมศิลปากร ดำเนินการตามแผนงานที่วางไว้ ให้มีความวิจิตรงดงามและสมพระเกียรติยศสูงสุด สำหรับไม้จันหอมถือเป็นไม้มงคลชั้นสูง ตามโบราณราชประเพณีนิยม นำมาจัดสร้างพระบรมโกศและพระโกศสำหรับพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพพระมหากษัตริย์ และพระศพบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูง ซึ่งผืนป่ากุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์ถือเป็นแหล่งที่พบต้นจันหอมคุณภาพดีมากที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศไทย ที่ผ่านมามีการประกอบพิธีบวงสรวงและตัดไม้จันทน์หอม เพื่อจัดสร้างพระโกศและพระเมรุมาศ ในพระราชพิธีถวายพระเพลิงพระบรมศพ และพระศพพระบรมวงศานุวงศ์ชั้นสูงหลายพระองค์ อาทิพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร สมเด็จพระเจ้าบรมวงศ์เธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนากรมพระนราธิวาสราชนครินทร์บดินทรเชษฐภคินี สมเด็จพระสังฆราชเจ้ากรมหลวงวชิรญาณสังวร